365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด 365 วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่ 291 ตอนที่ 5 พระบัญญัติประการที่ 5 อย่าฆ่าคน ท่านได้ยินคำกล่าวแก่คนโบราณว่า อย่าฆ่าคน ผู้ใดฆ่าคนจะต้องขึ้นศาล แต่เรากล่าวแก่ท่านว่า ทุกคนที่โกรธเคืองพี่น้องจะต้องขึ้นศาล หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2258 ต้องถือว่าชีวิตมนุษย์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว ชีวิตมนุษย์เรียกร้องการกระทำของพระผู้เนรมิตสร้าง และยังคงมีความสัมพันธ์พิเศษอยู่เสมอกับพระผู้เนรมิตสร้าง ผู้ทรงเป็นจุดหมายเพียงหนึ่งเดียวของตน พระเจ้าเท่านั้นทรงเป็นเจ้านายของชีวิตตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงวาระสุดท้าย ไม่มีผู้ใดไม่ว่าในกรณีใดๆทั้งสิ้น อาจอ้างสิทธิที่จะนำความตายมาให้แก่มนุษย์ที่ทรงสร้างไว้ได้โดยตรง ความเคารพนับถือชีวิตมนุษย์ พยานยืนยันของประวัติศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2259 พระคัมภีร์ในเรื่องที่เล่าถึงการที่อาแบนถูกกาอิน พี่ชายฆ่า เปิดเผยว่าตั้งแต่แรกเริ่มของประวัติศาสตร์มนุษยชาติแล้ว ในตัวมนุษย์มีความโกรธและความอิจฉา ซึ่งเป็นผลของบาปกำเนิด มนุษย์กลายเป็นศัตรูของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน พระเจ้าทรงประกาศความชั่วร้ายของการฆ่าน้องชายครั้งนี้ ท่านทำอะไรลงไป เลือดของน้องชายท่านจากพื้นดินร้องดังมาถึงเรา บัดนี้ท่านจะต้องถูกสาปแช่งให้ออกไปจากแผ่นดินที่อ้าปากรับโลหิตของน้องชายที่ท่านฆ่า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2260 พันธสัญญาระหว่างพระเจ้ากับมนุษยชาติมีการกล่าวย้ำหลายครั้งถึงชีวิตมนุษย์ซึ่งเป็นของประทานจากพระเจ้า และเรื่องความรุนแรงที่ฆ่าชีวิตมนุษย์แทรกอยู่ด้วย
เราจะทวงเลือดซึ่งเป็นชีวิตของท่าน ผู้ใดหลั่งเลือดของเพื่อนมนุษย์ เลือดของเขาจะต้องถูกหลั่งโดยมนุษย์เช่นเดียวกัน เพราะพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามภาพลักษณ์ของพระองค์
พันธสัญญาเดิมถือเสมอว่าเลือดเป็นเครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์ของชีวิต คำสอนประการนี้ยังคงจำเป็นสำหรับทุกสมัย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2261 พระคัมภีร์กำหนดข้อห้ามของพระบัญญัติประการที่ 5 ว่า อย่าประหารชีวิตผู้บริสุทธิ์หรือผู้ชอบธรรม การจงใจฆ่าผู้บริสุทธิ์ขัดอย่างหนักกับศักดิ์ศรีของมนุษย์ที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างไว้ ขัดกับกฎสำคัญและขัดกับความศักดิ์สิทธิ์ของพระผู้สร้าง กฎที่สั่งห้ามการนี้มีผลบังคับใช้ทั่วไป ทั้งกับมนุษย์ทุกๆคนและแต่ละคน มีผลบังคับเสมอและทั่วไป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2262 องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกล่าวถึงพระบัญญัติประการนี้ในบทเทศน์บนภูเขา อย่าฆ่าคน และยังทรงเพิ่มการห้ามไม่ให้โกรธ เกลียดชัง และแก้แค้นอีกด้วย ยิ่งกว่านั้น พระคริสตเจ้ายังทรงขอร้องให้ศิษย์ของพระองค์หันแก้มอีกข้างหนึ่งให้ด้วย ให้รักศัตรู พระองค์ไม่ทรงป้องกันพระองค์เอง และยังตัดให้เปโตรเอาดาบใส่ฝักเสียด้วย การป้องกันตัวที่ถูกกฎหมาย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2263 การป้องกันบุคคลหรือสังคมอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่ข้อยกเว้นข้อห้ามไม่ให้จงใจฆ่าผู้บริสุทธิ์ การกระทำของคนหนึ่งที่ป้องกันตนเองอาจมีผลได้สองอย่าง อย่างหนึ่งคือการปกป้องชีวิตของตน ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือการฆ่าผู้บุกรุก ไม่มีอะไรป้องกันไม่ให้การกระทำหนึ่งมีผลสองอย่าง ผลอย่างหนึ่งเป็นผลที่ต้องการให้เกิดขึ้น ส่วนอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้นโดยที่ผู้กระทำไม่ได้ตั้งใจให้เกิด หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2264 ความรักต่อตนเองยังคงเป็นหลักการพื้นฐานของศีลธรรม ดังนั้นจึงเป็นการชอบธรรมที่จะรักษาสิทธิปกป้องชีวิตของตน ผู้ที่ปกป้องชีวิตของตนจึงไม่มีความผิดฐานฆ่าคน แม้ว่าเขาจำเป็นต้องทำกิจการที่ทำลายชีวิตของผู้จู่โจม
ถ้าผู้ใดใช้ความรุนแรงมากกว่าที่จำเป็นเพื่อปกป้องชีวิตของตน ก็เป็นการไม่ถูกต้อง แต่ถ้าเขาขับไล่ความรุนแรงแต่พอประมาณ ก็จะเป็นการป้องกันตัวอย่างถูกต้องเพื่อความรอดพ้นของวิญญาณ ไม่จำเป็นที่คนหนึ่งจะต้องละเว้นการป้องกันตนเองเพื่อจะหลีกเลี่ยงไม่ต้องฆ่าคนอื่น เพราะคนเราต้องปกป้องดูแลชีวิตของตนเองมากกว่าชีวิตของผู้อื่น
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2265 การป้องกันตนเองอาจไม่เป็นเพียงสิทธิ แต่ยังเป็นหน้าที่สำคัญสำหรับผู้มีหน้าที่รับผิดชอบชีวิตของผู้อื่นด้วย การป้องกันผลประโยชน์ส่วนรวมเรียกร้องให้ผู้จู่โจมอย่างอยุติธรรมถูกกันไว้ไม่ให้ทำร้ายผู้อื่นได้ ด้วยเหตุผลนี้ผู้มีอำนาจปกครองอย่างถูกต้องจึงมีสิทธิ์ที่จะใช้อาวุธเพื่อขับไล่ผู้จู่โจมชุมชนที่อยู่ในความรับผิดชอบของตนด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2266 รัฐต้องพยายามสนองความจำเป็นที่จะต้องดูแลผลประโยชน์ส่วนรวมเพื่อป้องกันการแพร่ขยายของวิธีการกระทำของผู้ที่ทำลายสิทธิของผู้อื่นและกฎพื้นฐานของความสัมพันธ์สาธารณะ ผู้มีอำนาจปกครองบ้านเมืองมีสิทธิและหน้าที่จะลงโทษตามอัตราส่วนความหนักเบาของความผิด การลงโทษมีเจตนาแรกเพื่อซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดจากความผิด เมื่อผู้ทำผิดยินดีรับโทษด้วยเต็มใจ การลงโทษย่อมมีค่าเป็นการชดเชย ดังนั้น การลงโทษนอกจากจะเป็นการปกป้องและป้องกันความปลอดภัยของสังคมและบุคคลแล้ว ยังมีเจตนาที่เป็นโอสถบำบัดรักษา ต้องช่วยนำการแก้ไขมาให้ผู้กระทำผิดเท่าที่จะทำได้ด้วย โทษประหารชีวิต หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2267 เป็นเวลานานมาแล้วที่ผู้มีอำนาจปกครองโดยชอบธรรมจะยอมรับว่า หลังจากการพิจารณาคดีตามหลักความยุติธรรมแล้ว การลงโทษโดยการประหารชีวิตเป็นการตอบสนองอย่างเหมาะสมแล้วกับความผิดหนักทางอาญาบางประการ เป็นมาตรการเพื่อปกป้องความดีส่วนรวมของสังคม กระนั้นก็ดี ในปัจจุบันนี้ สังคมมีความสำนึกมากยิ่งขึ้นถึงศักดิ์ศรีของบุคคลว่า ศักดิ์ศรีนี้มิได้สูญหายไป แม้ว่าบุคคลผู้นั้นจะได้ประกอบอาชญากรรมอย่างหนักแล้วก็ตาม ยิ่งกว่านั้นยังมีความเข้าใจเกิดขึ้นใหม่ถึงความหมายของการที่ฝ่ายรัฐผู้มีอำนาจปกครองจำต้องกำหนดโทษประหารชีวิตเช่นนี้ ในที่สุดยังได้มีการพัฒนาระบบการจองจำที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ซึ่งจะประกันความปลอดภัยของประชาชนได้ ในเวลาเดียวกันยังไม่ปิดโอกาสให้ผู้ทำผิดไปแล้วให้สามารถปรับปรุงแก้ไขความประพฤติของตนได้ เพราะฉะนั้น พระศาสนจักรจึงสอนตามเจตารมณ์ของพระวรสารว่า โทษประหารชีวิตเป็นที่ยอมรับไม่ได้ เพราะเป็นการขัดแย้งกับศักดิ์ศรีที่มิอาจล่วงละเมิดได้ของบุคคล และพระศาสนจักรก็พยายามสุดความสามารถที่จะขจัดโทษประหารชีวิตนี้ให้หมดไปจากโลกนี้
365 วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า